สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเราเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 1 กับ 4 0 0 0 2 0 3 0 4 0 6 0 8 3 0 3 1 3 3 3 4 3 6 3 9 จับคู่ก็ 0 1 1 0 1 3 3 1 1 4 4 1 0 4 4 0 0 3 3 0 4 2 3 1 1 แล้วก็ 1 3 5 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ วันนี้เฉพาะกิจมาต่างจากเขาเด้อ พิเศษกับ VIP เด้อมาเหมือนกัน 5 กับ 8 6 กับ 9 5 0 5 1 5 3 5 6 5 8 5 9 8 0 8 1 8 2 8 3 8 5 8 6 6 ก็ 6 0 6 1 6 2 เด้อ 9 0 9 1 9 2 นะคะ เริ่มต้นกับตัวสุดท้ายนะ 3 ตัวก็ 9 8 8 1 9 8 5 6 8 8 6 9 นะ สำหรับ VIP มันก็ 5 8 2 6 9 3 1 8 9 มาเหมือนกัน 9 6 5 ต่อไปปกติ 7 กับ 9 3 กับ 5 7 0 7 1 7 3 7 5 7 9 9 0 9 1 9 3 9 5 9 7 จับคู่ก็ 7 3 3 7 7 5 5 7 7 9 9 7 นะคะ ก็เอา 1 มาใส่อีกตัวหนึ่งเนาะก็ 7 9 1 9 5 1 3 5 1 3 7 1 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ 9 กับ 5 มาเหมือนกัน 3 แนวทาง วันนี้เฉพาะกิจแปลกกว่าเขาเลยเด้อ บางทีพิเศษอาจจะไปเข้าเฉพาะกิจเด้อเพื่อนๆทุกคน มันชอบเป็นแบบนี้เฉพาะกิจกับพิเศษ แต่บางทีก็สลับกัน โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ จับคู่ซื้อเอาเด้อ